สวัสดีครับสวัสดีครับ สอบถามหน่อยครับว่าชื่อเล่นอะไรครับ
ค่ะจุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มใช่ไหมครับโอเคพี่จุ๋มทำงานสายไหนเป็นพิเศษก็คือสาย
พี่จุ๋มค่ะ
ที่เรามาสนใจงานนี้ครับ
ก็จริงๆเป็นinterior designer ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทออกแบบ Top Notch Studio นะคะแล้วก็เป็น Marketing Director ของ Season of Living ค่ะ
โอ้ทีเนี้ยพี่จุ๋มมาในงานวันนี้ครับสนใจโปรแกรมแล้วก็สนใจกิจกรรมอะไรพิเศษของในงานวันนี้ครับที่มาวันนี้
จริงๆมาเชียร์น้องวัด <laughs> มาดูงาน
อุ้ยขอบคุณมากครับ
DNA โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าเราก็เป็น FC แล้วก็มาดูด้วยว่าจริงๆอยากรู้ด้วยว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา
ครับ
presentation เขาทำอะไรกันบ้างอย่างเช่นตัวโปรแกรมตัวไม่ว่าจะวิธี render
ครับ
แล้วก็มีหลายๆท่านที่เป็น animation อะไรเงี้ยเราก็อยากดูด้วยว่า จริงว่าแบบ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วก็ตัวโปรแกรมใหม่ๆมี plugin มีโปรแกรมอะไรเป็น choice ให้น้องในบริษัท
อ่า
เอาไปทำได้เพิ่มอะค่ะ
เปรียบเสมือนการอัปเดตเทรนด์ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นพี่จุ๋มนะครับก็คือทำงานสายนี้เป็นหลักยังไงขอบคุณพี่จุ๋มมากๆครับวันนี้ขอบคุณมากครับ